ในกรณีที่ ตัวหนังสือบนฉลาก มันลบ นะครับ เราต้องการรู้ว่า Btu เท่ากับเท่าไหร่นะ ทำไงดีครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้ แล้วให้มาดูตรงนี้ครับ ความสามารถในการทำความเย็น จะเห็นว่า มันเท่ากับ 6.6 กิโลวัตต์ นะครับ 1 กิโลวัตต์ เท่ากับ 3,412 Btu ต่อชั่วโมงนะครับ ก็ 6.6 คูณ 3412 เท่ากับ 22,519 Btu ต่อชั่วโมง นะครับ ลองอันอื่นบ้างนะครับ นี่เป็น nameplate ของ แอร์ Daikin นะ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็น 3,300 กิโลแคลอรี่ต่อชั่วโมงนะครับ 1 Btu เท่ากับ 252 แคลอรี่นะครับ เพราะฉะนั้น 3,300 กิโลแคลอรี่หารด้วย จุด252 นะครับ อันนี้ก็จะได้เท่ากับ 13,095 Btu ต่อชั่วโมงนะ นี่นะครับ Btu ต่อชั่วโมง ดูอันอื่นบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น แอร์ มิตซู ตรงนี้นะ ความสามารถในการทำความเย็นเท่ากับ 2.5 กิโลวัตต์ ก็เอา 2.5 คูณ 3412 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 8,500 ก็จะได้เท่ากับ 8,530 Btu ต่อชั่วโมงนะครับ โอเค แค่นี้เราก็รู้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูที่ ฉลาก นะครับ ก็ใช้วิธีการแปลงหน่วยนะ โอเคครับ